โอ๊ยเอวไม่ได้เลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ้าว
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่นะคะ
เราขอบคุณ ค่ะ แล้วก็เจนนี่นะคะ
ในคลิปแรกของเราในช่อง YouTube ค่ะชื่อช่องว่า
ว้าว นางฟ้ามิตซูค่ะ
ค่ะ และเดี๋ยวมาดูว่าในช่อง YouTube ของเราสองคนจะมีอะไรน่าติดตามกันบ้าง
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมมิตซูอิมเพรสชั่นสาขารามคำแหงค่ะ
ค่ะ
โชว์รูมอยู่ตรงไหนคะ
มาง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาในเส้นรามคำแหงนะคะโชว์รูมเราคือใหญ่ที่สุดตรงข้ามกับสัมมากร
ว้าว
มาง่ายมาก
ใหญ่ที่สุดในย่านรามคำแหงแล้วนะคะโชว์รูมของเราเดี๋ยววันนี้นะคะโบวี่และเจนนี่จะพามาดูกันว่าในแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้างในโชว์รูม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ตามกันมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพอเราสองคนนะคะมาถึงโชว์รูมปุ๊บใช่ไหมคะสิ่งแรกเลยค่ะที่เราจะตามก็คือตามลูกค้าค่ะ พี่โบ
กำลังตามลูกค้าอยู่พอดีเลยค่ะ
ค่ะ
และสำหรับลูกค้านะที่อยากจะเข้ามานัดหมายดูรถตัวจริง หรือมา test drive มาจองรถกับเรานะคะสามารถมาได้ที่
ค่ะ
Mitsu Impression ค่ะ เราประจำอยู่ที่นี่ทุกวัน
ใช่
หรือนัดหมายนะคะ โทรติดตามตามหน้าเพจเราได้เลย ชื่อว่าเพจ Mitsu Mitsu Super Promotion by Bowie Jenny ค่ะ
วันนี้นะคะดูสิคะว่ารถในโชว์รูมของเรานะคะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกรุ่นทุกแบบนะคะและที่สำคัญค่ะในเพจของเรานะคะมิตซูซูเปอร์โปรโมชั่น by โบวิเจนนี่นะคะใช้เงินออกรถเพียง
5,222 บาทค่ะ อย่ามัวรีรอนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่ ทักเพจมาหาเราได้เลยนะคะ อันนี้ได้เบอร์ลูกค้าแล้วนะ เดี๋ยวลูกค้าโอนจองมาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจนนี่เขียนใบจองเปิดจองให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวเตรียมส่งไฟแนนซ์เลยนะ
ใช่ โอเคได้ โอเคจ้า
และสำหรับลูกค้านะคะที่ติดปัญหาในเรื่องของการออกรถนะคะ ติดเงื่อนไขต่างๆ สามารถปรึกษาเรา2คนได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ทักแชทนะคะ ทัก inbox หาเรา2คนได้เลย เราให้คำตอบคุณลูกค้า 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไว้ใจให้โบวี่และเจนนี่ดูแลนะคะ เพราะว่าเรา2คนทำให้ลูกค้าได้รับรถจริงมาแล้วกว่า 100 คันค่ะ ออกรถทุกรุ่นใช้เงินเพียง
5,222 บาทค่ะ
5,222 บาทเท่านั้นค่ะ และในบ่อยครั้งนะคะที่เราจะไลฟ์สดกันนะคะ มีแจกรางวัลแจกของพิเศษนะคะ เล่นเกมสนุกๆกับลูกค้า และไลฟ์สดบอกโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า ทั้งช่องทางเพจเรามิซูมิซูซูเปอร์โมชั่น by โบวี่และช่องทาง TikTok นางฟ้ามิซูนะคะ เอาละค่ะและกิจกรรมสำหรับวันนี้ของเรานะคะก็เป็นที่พอสมควรแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
และนี่นะคะ สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะรถ test drive ของเรานั่นเองสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจจะเข้ามาจองรถและซื้อรถกับเราคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณได้
ค่ะ ค่ะ
test drive รถแน่นอนค่ะ
อืม ใช่แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางของเราเลยนะคะ
ค่ะ
เพจของเราค่ะก็คือ signature ของเพจเรานะคะ คือใช้เงินออกรถเพียง 5,222 บาทค่ะ
ว้า ว และนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด
อืม ค่ะ
Subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่านางฟ้ามิตซูนั่นเองฝากติดตามด้วยนะคะและติดตามเพจชื่อว่ามิตซูมิตซูซุปเปอร์โปรโมชั่น by โบวี่เจนนี่นะคะ
ค่ะ มาดูกันว่านะคะ คลิปต่อไปค่ะ เราจะพาพวกเพื่อนๆนะคะ ไปไหนกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย